ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะไปพบกับอีกหนึ่งโปรสาวไทยนะครับ สุดสวยที่จะเข้าไปร่วมแข่งขันใน US LPGA ในฤดูกาล 2023 นี้นะครับ ก็คือโปรข้าวกล้องกีรัตติยาฟูเจริญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวกล้องเป็นยังไงบ้าง ปีนี้คิดว่าพร้อมกว่าปีที่แล้วไหม
ปีนี้พร้อมกับปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดี พร้อมที่จะกลับไปแข่งขันที่ทัวร์เอปสันค่ะ ใช่
ปีที่แล้วข้าวกล้องไปทำอะไรมา หมายถึงว่า 2022 ได้เข้ามีโอกาสได้เข้าไป
ค่ะ
Q School ที่
ใช่ค่ะ
LPGA ไหม
ค่ะ ก็เรียนจบปีที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอจบพฤษภาปุ๊บก็คือตกลงกับที่บ้านว่าเอ้ยเราอยากจะเดินสายอาชีพนี้ แล้วก็ตัดสินใจ turn pro ช่วงกันยาประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ได้ร่วมแข่งขัน Q School ที่ Stage 1 แล้วก็ Stage 2 ของ LPGA ค่ะ ปีที่แล้วใช่ค่ะ แล้วก็ได้ Epson Status มาค่ะ
ว้าว เยี่ยมมากเลย ทีนี้อยากให้ข้าวกล้องช่วยเล่าให้ท่านนักกอล์ฟฟังว่าก่อนที่ข้าวกล้องจะมา turn pro เนี่ย
ค่ะ
ข้าวกล้องเรียนที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
เรียนหนังสือตอนมัธยมค่ะ
ค่ะ ตอนมัธยมจบโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ ก็โรงเรียนไทยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รับทุนการศึกษา
ใช่
แล้วก็ไปเล่นทีมกอล์ฟที่มหาลัย Virginia Tech ที่อเมริกาค่ะ
ว้าว ทีนี้ตั้งแต่สมัยตอนเรียนบดินทร์ข้าวกล้องเองก็แข่งขันกอล์ฟเยาวชน
ใช่ค่ะ
ติดทีมชาติ
ติดทีมชาติอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อค่ะใช่ค่ะ
ว้าวตอนนั้นทีมชาติที่ข้าวกล้องติดมีใครเป็น teammate บ้าง
ค่ะ ก็มีหลายคนค่ะ แต่ว่าที่เข้าไปปีเดียวกันเลยก็จะเป็นน้องจีนค่ะอาตยาค่ะ
สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอข้าวกล้องจบจากบดินทร์ข้าวกล้องไปได้ scholarship ที่ Virginia Tech
ใช่ค่ะที่ Virginia Tech ค่ะ
สุดยอด แล้วที่ Virginia Tech เนี่ยข้าวกล้องได้เข้าไปได้ยังไงคะ ซึ่ง Virginia Tech เองก็เป็นทีมกอล์ฟที่แข็งด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็หนูไปแข่งที่อเมริกาตั้งแต่อายุ6ขวบอยู่แล้วค่ะ ไปทุกปีจนอายุ18 ก่อนเข้ามหาลัยอะค่ะ ก็คือมีโปรไฟล์อยู่บ้าง แต่ว่าก็ได้คุยกับหลาย ๆ มหาลัย แต่พอได้คุยกับทางโค้ช Virginia Tech แล้วก็ได้ไป official visit ก็คือแบบ คือรักเลย คือแบบว่าต้องอยู่ทีมนี้ คือทั้งที่จริง ๆ แล้วตอนแรกคือเรามองว่าเราอยากอยู่ทีมกอล์ฟที่ค่อนข้างมี ranking นิดนึง แล้วก็เรียนอาจจะไม่ได้แข็งมาก เพราะว่าหนูอยากมุ่งไปทางกอล์ฟมากกว่า แต่ก็อยากเรียนจบปริญญาให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าพอได้คุยกับโค้ชหลาย ๆ ท่านหรือรวมกระทั่ง ได้ไป official visit หลายๆที่อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่แบบ เออเราน่าต้องอยู่ที่นี่น่าจะเหมาะกับเราที่สุดอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้ว goal ตรงกัน
เยี่ยมมากเลย ค่ะทีนี้อาเอกอยากให้ข้าวกล้องช่วยเล่าให้ท่านนักกอล์ฟฟังถึงชีวิต
ค่ะ
สมัยตอนที่ข้าวกล้องเรียนที่เวอร์จิเนียเทคแล้วก็ได้ร่วม
ค่ะ
เล่นแข่งขันให้กับมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ว่าโซนเวอร์จิเนียเทคเนี่ยโซนนั้นเนี่ยทีมที่แข่งขัน เข้มแข็งทั้งนั้นเลยมีใครบ้างแล้วชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะก็ลีกที่หนูอยู่คือเรียกว่า ACC นะคะก็จะเป็นลีกที่ค่อนข้างแข็งประมาณหนึ่งใน NCAA อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ทีมหนูตอนที่อยู่ ACC ก่อนหนูจะเข้าไปเนี่ยยังไม่ได้เป็นทีมที่แข็งมากคือเขาไม่ได้มองไม่ได้ติด top ข้างบนมาพูดพูดตรงๆอะค่ะแต่ว่าเหมือนพอเราได้คุยกับโค้ชว่าทีมเราเนี่ยเพิ่งมีมาได้
อืม
ปีนี้เป็นปีที่แบบ8เองหรืออะไรประมาณเนี้ยไม่มีมาได้ไม่นานนะคะแล้วก็พอเสร็จหนูก็เลยคุยกับโค้ชว่าเออเนี่ย goal หนูเป็นอย่างนี้หนูอยากเล่นใน regional และ national เพราะในทีมเนี่ยไม่เคยได้เข้าไปแข่งขันเลยไม่ได้ตั้งแต่ตั้งทีมมา
อืม ค่ะ
โค้ชก็บอกว่าเนี่ยคือ goal ของเขาเหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าเรามี goal ที่แบบเดียวกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยาก commit กับคนนี้เพราะเรามีแบบจุดมุ่งหมายเดียวกันอะไรเงี้ยพอเข้าไปปีแรกก็คือหนูค่อนข้างstruggle หนักมากเพราะว่าเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องแบบ culture shock เรื่องเวลาเหงาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้เข้าไปจริงๆโค้ชและ
อืม
teammate และเพื่อนๆก็คือแบบช่วยเหลือดีมากๆทำให้หนูรู้สึกว่าแบบโชคดีที่เลือกที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ จนเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆทีมรักกันพอทีมรักกัน ไอ้สกอร์ทีมก็จะพัฒนา rank ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจนเราได้เข้าไปแข่ง national ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมหาลัย
อื
ใช่ค่ะ
ม
ตอนที่หนูอยู่ปี3
น่าภาค น่าภาคภูมิใจมากข้าวกล้องคิดว่าที่
ใช่ค่ะ
Virginia Tech มหาลัยและโค้ชและเพื่อนๆในทีม ได้ให้อะไรกับข้าวกล้องบ้าง
อือหือหลายอย่างเลยค่ะแต่ว่าแน่ๆก็น่าจะให้แบบอะไรดีประสบการณ์
อืม
ชีวิตแล้วก็แบบ ครอบครัวที่สองเลยก็ได้ใช่เพราะว่าแบบเขารักน่ารักมากๆเลยกับหนูใช่ค่ะ
อืม ดีจังแล้วถ้าข้าวกล้องได้มีโอกาสแนะนำคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานเล่นกอล์ฟอยู่
ค่ะ
ข้าวกล้องอยากแนะนำท่านนักกอล์ฟหรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานเล่นกอล์ฟอยากให้ เรียกว่าเล่นกอล์ฟเก่งแล้วไป turn pro เลยไหมหรือว่าอย่าเพิ่งทิ้งเรียนไป ลองดูใน way ของ scholarship หรือเล่นมหาวิทยาลัยบ้างข้าวกล้องคิดว่าข้าวกล้องอยากแนะนำ
ค่ะ
ใน way ไหนคะ
คือก็พูดยากนะคะเพราะแต่ละบ้านแต่ละนักกอล์ฟแต่ละบุคคลก็ต่างกันแต่ว่าถ้าพูดในมุมของมุมมองของหนูที่หนูได้ไปประสบการณ์ทางด้านเรียนก่อนแล้วค่อย turn pro หนูรู้สึกว่าหนู เห็นด้วยแล้วก็ อยากจะแนะนำให้ไปแบบเรียนก่อนแต่ก็คือก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บ้านอีกอะค่ะแต่หนูรู้สึกว่าในส่วนตัวหนูพอได้ไปเรียนเนี่ยเรา
อืม
เปิดโลกมากขึ้นเราเห็นอะไรมากขึ้นเราไปปรับตัวกับสภาพอากาศที่นู่นเพราะว่าเวลาแข่งเนี่ยเราได้แข่งทั่วอเมริกาเลยไม่ใช่แข่งแค่แบบรัฐตัวเองหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
เราได้แข่งในหิมะบ้างแข่งในทะเลทรายบ้างแข่งในแบบบนภูเขาที่สูงแบบหลายพันเมตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันเป็นประสบการณ์ที่เราหาได้ไม่ได้จากประเทศเรา เพราะว่าเราไม่ได้มีเหมือนภูมิประเทศแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเราอยากจะไปเรียนทัวร์อยู่ที่นู่น การที่ไปเตรียมตัวก่อนก็เป็นเรื่องที่ แนะนำค่ะ แล้วก็พออยู่ที่นู่นการเป็นนักกีฬาของมหาลัยมัน
อืม
ใช้คำว่าอะไรดีคะมันเท่มากเลย
อ่ามีความภาคภูมิใจ
ใช่คือแบบว่าทุกคนจะรู้จักเราในฐานะนักกีฬาของมหาลัย เราจะได้รับสิทธิอะไรที่แบบเรา work hard เพื่อสิ่งนี้ เพื่อแบบเพื่อการที่แบบเอ้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเหมือนเป็น someone ในมหาลัยมีคนรู้จักแล้วก็แบบเราภาคภูมิใจที่เราได้มีทีมหรือมีรุ่นในมหาลัยที่เรา
เยี่ยมมากเลยฮะ
เคารพอะค่ะใช่
แล้วระบบ coaching ล่ะพอ
ค่ะ
ข้าวกล้องได้เข้าไปเล่นให้ Virginia Tech เนี่ยโค้ช ได้มีวิธีฝึกซ้อมฝึกซ้อมหนักไหมมีเขาเรียกว่าตารางการฝึกซ้อมแบบใดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงแข่งขันในปีหนึ่งเนี่ยแข่งกี่เดือน
ค่ะ
นะคะแล้ว ข้าวกล้องคิดว่าตรงนั้น พัฒนาฝีมือข้าวกล้องขึ้นมาเยอะไหม
ค่ะ คือ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละทีมจะมีการมีตารางซ้อมแล้วก็ตารางออกกำลังกายหรือว่าmental ต่างกัน แต่ว่าของมหาลัยหนูเนี่ยเขาจะจัดเป็น เรียนเช้าแล้วก็เป็นซ้อมบ่าย แล้วก็บางทีก็จะเป็นmental ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mental coach ที่แบบจะเข้ามาคุยเพื่อแบบ improve เรื่องแบบ mental health อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ workout ทุกเช้าไม่ใช่ทุกเช้าแต่ว่า3อาทิตย์3วันต่ออาทิตย์ช่วงเช้าช่วงประมาณแบบตี 5ใช่ค่ะก่อนไปเรียนใช่ค่ะแล้วก็ตารางที่เขาจัดเนี่ย
อืม
จะเป็นตารางเดียวกันคือเวลาเดียวกันแต่ว่า drill หรือต่างๆเขาจะ fix ให้เข้ากับการเล่นของ player นั้นหรือว่า player นี้กำลังมีจุดแข็งด้านนี้หรือว่า weak ด้านนี้เราก็จะเขาก็จะแบบเหมือนจัดตารางแตกต่างกันให้ซ้อมในแต่ละวันใช่ค่ะแล้วก็มีการทำ
อืม
stat ด้วยเวลาออกรอบเวลาแข่งต้อง put stat เข้าไปในแบบแอปที่เขาใช้ในมหาลัยที่ co กับมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ improve ตลอดไม่ใช่ว่า
อืมเยี่ยม
เลยออกซ้อมไปวันๆอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ครับ แล้วจากการที่ข้าวกล้องได้มีโอกาสไปเล่นให้ Virginia Tech หรือ College เนี่ย
ค่ะ
แล้วข้าวกล้องจบการศึกษา
ค่ะ
และโทษตอนเรียน major เรียนอะไรอะ
เรียน Business Family and Consumer Science ค่ะ
ว้าวแล้วเราคิดว่าการเรียนหนักกับการเล่นเราจัดสรรเวลาได้โอเคไหม
ค่ะ ได้
เพื่อพัฒนาทั้งสองอย่าง
ดี จะตอบว่าได้ดีก็ ไม่มั่นใจเพราะว่าหนูก็ยังมีแบบช่วง ร้องไห้เสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบสนุกมากๆพอมันจบมาแล้วพอมองกลับไปก็แบบเออเราผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านมาได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกก็รู้สึกว่าเออจะจบไหมจะจบไหมเพราะเรามาจากโรงเรียนไทยแบบรัฐบาลเลยที่แบบภาษาอังกฤษก็คือเราเขาก็ไม่ได้เน้นอะไรเงี้ยเน้นเป็นภาษาไทยแต่พอเราเปลี่ยนจากประเทศไทยเป็นประเทศอเมริกาเรียน
อืม อืม
completely everything เป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามัน challenge ตัวเองมากๆใช่แล้วก็ผ่านมาได้ด้วย ใบปริญญาที่แบบดีอะไรเงี้ยก็เลย
โอ้ เก่งมากยินดีด้วยจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งอาเอกมั่นใจว่าข้าวกล้องก็จะทำให้เขาเรียกว่า โค้ชรักเด็กไทยรุ่นต่อๆไปด้วยเพราะว่าเจอพี่ข้าวกล้องเข้าไปนะ
ค่ะ <chuckles> ใช่โค้ชก็ยังหาเด็กไทยอยู่นะคะก็ให้ช่วยหนูช่วยดูหรือว่าเวลาเด็กไทยติดต่อไปเขาก็ส่งว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงเด็กคนน้องคนนี้แบบนิสัยประมาณไหนก็แบบช่วยแนะนำโค้ชไปเพราะเขาก็ชอบคนไทยอะไม่ใช่แค่ทีมหนูหลายๆทีมก็ชอบเด็กไทยเพราะเราเด็กไทยเราน่ารักค่ะ
ดีจัง ดีมากรุ่น พี่ทำไว้ดีเยอะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นใบเบิกทางให้รุ่นน้องๆ
ใน หลายๆทีมใช่ค่ะ
เอาละคราวนี้ในเรื่องเกี่ยวกับ ทัวร์ของข้าวกล้องปีนี้
ค่ะ
ปี 2023 ปีนี้ ข้าวกล้อง ตั้ง aim goal ของตัวเองไว้ยังไง
ค่ะ คือตอนแรกหนูตั้งว่าอยากจะได้top 10 money list ของ Epson ก็คือตอนจบฤดูกาลใช่ไหมคะ เป็น top 10 money list ก็คือจะได้การ์ด L PGA แบบ auto เพราะว่าเราได้ top 10 money list อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ goal นี้ก็ยังอยู่ค่ะ แต่หนูอยาก aim ให้มันเล็กลง เพราะว่าเราจะได้โฟกัสได้มากขึ้นค่ะ ใช่ ก็คือตอนนี้เป็นปีแรก ซึ่งหนูเนี่ยไม่เคยแข่ง Epson มาก่อนเลย ไม่เคยแข่ง แล้วก็ไล่ดูสนามที่เขาแข่งหนูไม่เคยแข่งสนามที่เขาได้ไปแข่งใครเคยไปแข่งละแวกนั้น รู้ว่าบรรยากาศสภาพสนามสภาพหญ้าคืออะไรอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยไปแข่งสนามนั้น ก็เลยอยากจะปีนี้อยากจะเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ให้ได้รู้ว่าไอ้สนามนี้เราแข็งอะไรเราอ่อนอะไร เราต้องวางแผนการเล่นยังไงถึงจะเป็นประโยชน์ต่อเกมเราได้มากที่สุด หรือว่า ถ้าสนามนี้มันไม่เข้ากับเกมการเล่นของเรา เราต้องทำไงให้สกอร์เราไม่เสียหรือไม่ไหล ให้ได้แบบน้อยให้แบบไหลได้น้อยที่สุดหรือว่าไม่ไหลเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ในอนาคตเราจะได้พอเราได้กลับมาเล่นในสนามนี้ หรือว่ากลับมาเล่น ในทัวร์นี้อะไรเงี้ยเราจะได้แบบไม่มีผิดพลาดหรือว่าได้มีข้อ
ผลการแข่งขัน
ใช่มากกว่า
ที่ดีขึ้น
คนอื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าใช่ค่ะประมาณนั้น
ดีก็ขอส่งกำลังใจด้วยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
หลังจากวันนี้ข้าวกล้องจะกลับไปที่อเมริกาเดือนไหนคะวันที่เท่าไหร่
ค่ะเดี๋ยวจะกลับไปต้นเมษาค่ะใช่ก็กลับไปเตรียมตัวก่อนเรื่องเวลาด้วยแล้วก็เรื่องแบบการเดินทางอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแล้วก็จะลงแข่งขันปลายเดือนเมษาค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เรา Epson ทัวร์ปีนี้ที่ข้าวกล้องจะต้องแข่งทั้งหมดกี่รายการคะ
คือตอนนี้ปีนี้ Epson มี 23 รายการค่ะแต่ว่าหนูน่าจะลงแข่งประมาณ
อืม
10 กว่ารายการ ก็คือตอนนี้ยังรออยู่ว่าจะลงแบบไหนยังไงบ้าง เพราะว่าอยากจะเล่น Monday Q Qualify ของ LPGA ด้วยค่ะอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย
อื ม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยทีนี้ก็คิดว่าประสบการณ์จากตอนที่เราเล่นให้ Virginia Tech
ค่ะ
เนี่ยช่วงที่อยู่อเมริกาจะเป็นประสบการณ์ที่สามารถช่วยให้ข้าวกล้อง เล่นใน Epson Tour ได้ดีขึ้นไหม เมื่อเทียบกับ นักกอล์ฟน้องๆ เพื่อนๆคนไทยที่อาจจะไม่ได้เคยอยู่อเมริกาแล้วจะเข้าไป Epson Tour เราว่าแบบไหน Advantage กว่ากัน
พูดยากค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยเดินทัวร์จริงๆใช่ไหมคะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนๆนักกอล์ฟอะไรเงี้ยที่ไปเดินทัวร์ทั้งที่เขาเป็นคนที่จบที่อเมริกาหรือไม่ได้เรียนที่อเมริกาแล้วบินจากไทยเพื่อไปแข่งอะไรเงี้ยทั้งหมดก็ทำได้ดี
อืม อืม
หมดเลย เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไร advantage มากกว่า แต่น่าจะเป็นความสบายใจแล้วก็ความมั่นใจของนักกีฬาเองมากกว่าค่ะว่าแบบไหนที่ตัวเรามั่นใจไม่ได้แปลว่าหนูจบที่นู่นหนูจะทำได้ดีกว่าคนที่เรียนที่ไทยเพราะว่าทั้งที่ที่ไทยเขาก็เตรียมความพร้อม
อืม
มากๆถึงจะไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายหรือว่าการเตรียมตัวมันต้องสูงมากค่ะถึงจะไปบินข้ามฟากของโลกไปเล่นฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่มันก็รู้สึกว่าทุกคนเก่งเหมือนกันหมดค่ะ
แล้ว เอาละดูแล้วก็น่าจะมีศึกอีกอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ
ทางรายการขับ18แล้วก็ท่านนักกอล์ฟผู้ชมก็จะส่งกำลังใจให้ข้าวกล้องแน่นอน
ขอบพระคุณนะคะ
คราวนี้อาเอกก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอยากให้ข้าวกล้องได้ฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีของข้าวกล้องหรือสปอนเซอร์
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ให้กับท่านจ้ะ
ค่ะก็อยากจะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะแล้วก็บริษัททุกบริษัท ที่ให้การสนับสนุนหนูตั้งแต่เริ่มอาชีพนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นฮาตารินะคะคัมเวลค่ะแมทริกนะคะแล้วก็ CP Truition Takuni นะคะแล้วก็โรงพยาบาล Masterpiece แล้วก็ The Secret Clinic นะคะIomic นะคะเอเชียแล้วก็CNX นะคะที่ช่วยเรื่องไม้หรืออะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะขอบพระคุณทุกท่านที่เห็น ศักยภาพของหนูตั้งแต่หนูเริ่ม turn pro แล้วก็เล่นอาชีพนี้นะคะอยากจะบอกว่าหนูซาบซึ้งในพระคุณของทุกท่านมากๆที่เห็น อะไรสักอย่างในตัวนักกีฬาคนนี้นะคะแล้วก็ หนูจะทำให้ดีที่สุดในปีนี้แล้วก็จะตั้งใจ ทำที่เท่าที่หนูจะทำได้แล้วก็จะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ท่านอื่นที่อยากจะสนับสนุนหนูก็สามารถติดต่อหนูมาได้เลยนะคะหนูยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านก็คงจะเห็นความตั้งใจของข้าวกล้องแน่ๆค่ะทีนี้ถ้าเราอยาก
ค่ะ
ช่วงที่ข้าวกล้องไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วอยากติดตามเชียร์
ค่ะ
ส่งแรงใจไป ไม่ทราบว่าจะติดตามเชียร์ข้าวกล้องได้ช่องทางใดบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าทางโซเชียลมีเดียหนูเล่นหลักๆก็คือ Instagram ค่ะก็จะเป็นชื่อจริงหนูเลยค่ะก็คือกีรัตริยาค่ะก็คือ KEERATTRIYA ค่ะ ใช่แต่ว่าถ้า Facebook ก็เป็นชื่อจริงหนูเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะอัปเดตใน Instagram มากกว่าค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากก็อาเอกกับแฟนรายการขับ18ธนกอล์ฟขอส่งกำลังใจให้
ค่ะ
ข้าวกล้องนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับในช่วงของ Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ